สบายดีสบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับช่องสาวแหล่บ้านนาอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้สาวแหล่มาเลาะคนเดียวเนาะแต่บอกว่ามันมีตลาดแคมทางอันหนึ่งมันมีตลาดแบบเป็นอุตสาหกรรมเนาะทุกคนผักแซวนี่เนาะเขาเจ้าสานเขาเจ้าสานหลายอย่างหลายแนวเนาะทุกคน เอื้อยก็เลยบอกว่าไปถ่ายลองเบิ่งดูไปย่างเลาะถ่ายคราวหนึ่งแล้วก็มาเพิ่นว่ามาผู้เดียวบ่ได้มีคนมานำเนาะทุกคนเพราะว่าเอื้อยอ้ายน้องก็คาเผาร้านเนาะทุกคน เอื้อยก็ท้องใหญ่เนาะมายากก็เลยว่า ไปเลาะลองเบิ่งดูผู้เดียวเพิ่นว่าก็เลยสิมาเลาะคราวหนึ่งเนาะทุกคนแล้วก็สิเมือเนาะตลาดนี้นะมันเป็นแคมทางเนาะทุกคนบ่มีของกินที่ว่าสิมาเลาะซื้อหน่อไม้ไว้แกงทุกคนน่ะบ่มีนี่ไปตลาดเมื่อวานนี้มันก็บ่แม่นหน่อไม้สดเนาะทุกคนไปไปเลาะเบิ่งนี่เนาะทุกคนมันเป็นแบบพวกตลาดอุตสาหกรรมนี่แหละทุกคน มันมีสานซุ่มไก่อันนี้บ่รู้ว่ามันเป็นซุ่มหยังบ่รู้เนาะทุกคน จับปลาบ่หรือแนวใดเนาะทุกคนอันนี้นะสะแหลก็บ่รู้บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นในบ้านสะแหลเนาะนี่เนาะทุกคนเป็นเขาเจ้าสานมีจนสุดหนทางพู้นเด้ทุกคนผาพู้นก็มีเราเลาะภาคนี้ก่อนแล้วสิเลาะไปทางพู้นเนาะกลับไปบ่อนรถสิบ่อยู่เฮิงเนาะทุกคนนะจอดรถไว้คันเดียวโอ้มีบ่อนผากรถเนาะทุกคนไปย่างเลาะมีเบิดเนาะทุกคนมีไซมีแนวงมของกินมีนี่เนาะทุกคนมีไซแล้วก็กระตองนี่งมของกินงมอาหารนี่เนาะทุกคนย้านแมงวันแมงเวิงมีเตาแนวปิ้งแล้วก็หวดนี่เนาะทุกคนพลอยแพมีเบิดเนาะทุกคนกระโตกกระเตกเขาเจ้าสานเนาะทุกคนสานไว้มีเบิดเนาะทุกคน ไปจนสุดทางพู้นเนาะทางพู้นก็ไปจนสุดพู้นเนาะทุกคน นี่ อันนี้จักเอ่อมันใช้แบบว่าสะแหลก็บ่เคยเห็นบ่เคยใช้เนาะใช้อันนี้งมเปล่าเนาะทุกคนหรืองมเพียอันนี้ก็สะแหลก็บ่รู้คือกันเนาะไผรู้ก็คอมเมนต์บอกเด้อทุกคน นี่เนาะมีกระต่าซุ่มไก่เนาะทุกคนไว้งมไก่นี่ มีพลอยมีแพมีหม้อมีเตา มีเหล็กย่างอันนี้ก็สิเป็นกระตุกแบบเอาเมือช่วยเขาเนาะทุกคน เอาไว้ช่วยเขาเนาะมีกระโตกพร้อมติบข้าวมีครกหลายอย่างหลายแนวเนาะทุกคนไซน้อยไซใหญ่มีเบิดเนาะทุกคน นี่เสร็จแล้วมาเลาะถ่ายเบิ่งเนาะทุกคน นี่เนาะติบข้าวติบเขอมีเบิดเนาะทุกคน นี่กระต่าใส่เครื่องใส่ของเนาะทุกคนหวด มีหวด มีกระโตก นี่เนาะกระโตกแบบสานหวายอะเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นไม้เลยสานหวายอะเนาะทุกคน มีเบิดนี่เนาะนี่หลายแนว ไปทุกคนเลาะต่อ เลาะบ่เฮิงปานใดเนาะทุกคน แคมทางเด้อทุกคน รถก็สิหลายแหน่จักหน่อยเนาะ นี่จ้ะมาเบิ่งร้านนี้ต่อ นี่เนาะทุกคน มีกระทุงหาบขายเครื่องขายข้าวปุ้นขายขนมขายน้ำหวานบ่เนาะทุกคน นี่ ซุ่มใส่เป็ดใส่ไก่กะต่าใส่ผักใส่หญ้าใส่เครื่องก็ได้ ใส่ขี้เหงื่อก็ได้แล้วแต่คนใส่เนาะ นี่เนาะทุกคน ซุ่มเป็ดซุ่มไก่ มีเบิดทางในกันเนาะทุกคน มีเตามีหม้อมีไส้น้อยไส้ใหญ่มีติบข้าวมีของ แล้วก็ หม้อดินก็มีเนาะทุกคน ทางใน สแลบ่กล้าเข้าไปถ่ายเนาะ <laughs> ถ่ายเขาเจ้านี่เนาะทุกคนมีเบิด กระต่ายน้อยกระต่ายใหญ่มี กระต่อน้อยกระต่อใหญ่มีเบิดเนาะทุกคนมันเป็น ร้าน จักสานเนาะแถวนี้เขาเจ้าสาน บ่มีของกินเนาะทุกคนแถวนี้เขาเจ้าขายแต่เครื่อง อุปกรณ์แบบนี้เนาะเครื่องใช้มีพลอย นี่ กระโต สานด้วยหวายเนาะทุกคน นี่ ติบข้าวติบของ เนาะทุกคน มีติบข้าวมีกระต่าย นี่เนาะ สานกระต่า นี่เนาะทุกคน นี่ กระต่าเครื่อง ไปใส่บาตรอิหยังก็ได้เนาะทุกคนนี่นะใส่ขนม ใส่หยังไปใส่บาตรกัน นี่ นี่เนาะทุกคน มีหวดมีเพียงมีพลอย แล้วก็ เป็นไม้เนาะทุกคนนี่เขาเจ้าเฮ็ด ไปข้ามไปฟากพู้นแล้วก็ไปหารถเนาะทุกคนเลาะบ่เฮิงมาคนเดียว <laughs> มันบ่มีบ่อนจอดรถแหน่รถจอดไว้คันเดียวก็กงเนาะ จั่งนั้นว่าสิได้ย่างเมือเด้อห่า <laughs> ไป เนาะ แท้จริงมันไปจนสุด ผะฮอดพู้นเนาะทุกคนแต่สะแหลเลาะฮอดนี้หน่อยหนึ่งเนาะ อะ ท่าข้ามทางเนาะทุกคน มาผู้เดียวมาผู้เดียว อันที่จริงน่ะมันก็มีหลายบ่อนไปอยู่เนาะทุกคนแต่ว่าเอื้อยอ้ายบ่มีเวลาพาไปเนาะเพราะว่ามันคาเปิดร้านเนาะทุกคน ปิดร้านบ่ได้เนาะมันมีคนเฝ้าร้านคนน้อยเนาะทุกคนน้อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันบ่มีรถใหญ่เนาะมีแต่รถจักร มันไปได้บ่หลายเนาะทุกคน ท่าข้ามทาง ท่าข้ามทางเนาะทุกคนรถหลายหลาย แคมทางเนาะ มันอยู่แคมทางเนาะทุกคน ขี่กายมาจักหน่อย มื้อหน้าจั่งไปตลาดหลักสิบสี่ซุเพิ่นว่าเพราะว่าเขาเจ้าเปิดแต่ตอนแลงเนาะ เขาเจ้าเปิดแต่ตอนแลงตอนนี้สะแหลก็มาตอนเช้าเวลาประมาณแปดโมงแล้วทุกคนในตอนนี้ก็ ว้ายรถหลาย รถหลายหลาย ไปทุกคน ข้ามเลย นี่เนาะทุกคน อ่าพี่ก็มีจนสุดเนาะ สานมีคือเดียวกันนะเนาะทุกคน ผ้ามีเหี้ยก็มีเนาะ อ้อมเรือนอ้อมหยัง มีหวด มีซึง มีของ มีไส้น้อยไส้ใหญ่ มีกระโตก อันนั้นก็สิเป็นขันเนาะทุกคน ใส่ขันกระตอกระตาใส่เครื่องไปใส่บาตรนะเนาะทุกคน นี่ก็จะสาน เนาะ <laughs> สไลด์บ่กล้าเข้าไปขอถ่ายก็จ้ะ จักหน่อยก็จะสิว่าคนแปลกหน้ามาทางใดเนาะ อันนี้เนาะทุกคน มีเบิดเนาะ ติบข้าวติบหยังใส่ข้าวอันนี้เนาะ อันนี้ก็เราก็แต่งเครื่องไปใส่บาตรเนาะทุกคน ฮ้อย เขาเจ้าสาน นี่เนาะทุกคน เขาเจ้านั่งสาน นี่โคกเค้กมีเบิด มีหม้อดิน อยู่ทางในทุกคน มีหม้อดินอยู่ มีเตา ดังไฟนึ่งข้าว สานด้วยหวายด้วย ไม้ไผ่เนาะทุกคน นี่เนาะ มีหลายอย่าง นี่ เนาะทุกคน อันนี้จะเป็นอู่เด็กน้อยติเนาะทุกคน ตัวนี้ มีกระตา มีพลอย มี มีไส้พร้อมเนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็น แนวงุมของกินเนาะทุกคน หอยแมงวันก็ อันนี้ก็สิเป็นกระโปงแบบให้แม่ม่านตักน้ำร้อนตักเพียงนี้กินติทุกคนนะ เนาะ มาตักน้ำมีหม้อดินอีกเนาะทุกคน มีหม้อดิน มีครกนี่เนาะ เตาน้อยก็มีเด้อทุกคน <laughs> หม้อดินเนาะ มีครกน้อย เตาน้อย เนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นกระโปงอันตักน้ำร้อน ของแม่ม่านเนาะทุกคน นี่ ใส่น้อยก็มี ใส่น้อยของน้อย มีเบิดเนาะทุกคน กระตากระเตอ มีเบิด เนาะ สานด้วยหวายกระโตก นี่ก็ สานด้วยหวายเนาะทุกคน นี่เนาะ ติบข้าว เป็นติบข้าว ติบข้าวใหญ่ติบข้าวน้อย อันนี้ก็ แนวใส่อันเครื่องไปตักบาตรใส่บาตรเนาะทุกคน นี่ ขวดนี่ก็เป็นซุ้มใส่ไก่ กระทุงขายเครื่องเนาะทุกคน ใส่เครื่องไปขายเป็นกระทุง นี่เนาะ ขายข้าวปุ้น ขายน้ำหวาน ขาย หลายอย่างหลายแนว ขายอันอย่างอื่นเนาะทุกคน กระทุงอันนี้ใส่ขายแบบมีตอกพร้อมนี่เนาะทุกคน นี่นี่หลายอย่างหลายแนวเนาะทุกคนนะจ๊ะ คิดว่าเขาเจ้าขายหน่อไม้พร้อมจ้ะนี่ ทำอิฐว่าซะแล้วว่าสิมาซื้อหน่อไม้มาไว้แกงเลยเนาะ พากันอยากแกงหน่อไม้ <laughs> หาหน่อไม้สดยากยามนี้ นี่เนาะทุกคน อันนี้เป็นผ้าหมี่เหี่ยวบ่เลยได้ นี่เนาะทุกคน ซุ่มมีพลอย นี่เนาะ มีของพร้อมนะทุกคน งามเลยของ มุน เนาะ มีพลอยพร้อมเนาะทุกคน นี่ติบข้าวมีเบิดติบข้าวน้อยติบข้าวใหญ่เนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นกระโปรงของแม่ม่านอีกคือกันเนาะทุกคน แต่ว่าตัวนี้มันสิน้อยกว่าซื่อเนาะ นี่งามเนี่ยตองปานใดละอันก็สิเป็นไส้เนาะทุกคน ไส้สานเอคือกันเอสานก็ได้ นี่ติบข้าวน้อยหลายหลายนี่เนาะพอดีเป็นตาแพงติบข้าวน้อยเนาะทุกคน นี่ติบข้าวน้อยติบข้าวใหญ่มีเบิด อันนี้ก็สิเป็นกะกระตาใส่เครื่องเนาะทุกคนสานด้วยหวายหวดพลอยอันนี้ก็ อันนี้ก็สิเป็นกระด้งเนาะทุกคนเด้อ กระด้งกระตานี่เนาะเขาเจ้าขายแคมทาง มีพลอยมีแผงเบิดเนาะทุกคนนี่สิเป็นตั่งนั่งเนาะนี่พอดีเป็นตาแพงทุกคน ตั่งนั่งนะ ต่ำๆเนาะ นั่งพิงไผพิงเผอเนาะทุกคน นี่หลายแนวสแหลมาเลาะคราวเดียวเนาะทุกคนบ่ได้เลาะเฮิงบ่ได้เลาะสุดส่ำนะทุกคนนะเพราะว่ามันอยู่ไกลสุดฮอดพู้นเนาะเลาะแต่เครื่องในนี้มาฮอดนี้เนาะทุกคน มาผู้เดียวเนาะทุกคนพาเอามาก็พาเอาเมือ นี่เนาะทุกคนมีสม มีแต่ติบข้าวก็งามๆกระโตกก็งามๆเนาะทุกคนสานด้วยหวายมีหลายแบบเนาะ เพิ่นผ่านไปทางนี้ก็กลายไปก็มามาแวะซื้อได้เนาะทุกคน <laughs> ปะเมือบัดนี้ เนาะทุกคน <laughs> มาเลาะผู้เดียวมันก็บ่ม่วนปานใดเนาะ มันบ่มีไผมานำเนาะทุกคน นี่สแหละก็สิได้กลับเรือนแล้วเนาะบัดนี้เนาะกลับร้านเอื้อยเนาะเพราะว่ามันบ่มีไผพามาเนาะอ้ายก็คาร้านเนาะกับน้องชายย้านมีคนมาเข้าร้านเปลี่ยนล้อปีโนสูบยางรถเนาะทุกคนเอื้อยก็ท้องใหญ่มานำบ่ได้เนาะทุกคน ก็เลยบอกว่าบ่รู้จักทางมาเอื้อยว่าขี่ซื่อไปตลอด มาผู้เดียวลองไปเบิ่งดูบ่หลงดอกเอื้อยว่า ขี่ไปตลอดโลดนะกายปั๊มน้ำมันมาพุ่นน่ะไปลองเบิ่งไปหาถ่ายลองเบิ่งพุ่นน่ะเขาเจ้าทักสานของสานซุ้มสานอิหยังหลายอย่างไปถ่ายลองเบิ่งเอื้อยบอกว่า ไปคราวเดียวก็มาเพิ่นน่ะไปผู้เดียว ขี่มาลองเบิ่งดูเพิ่นว่าก็เลยลองมาผู้เดียวทุกคนขี่มาต เนาะทุกคน ตอนนี้สาวแหล่ก็มาฮอดร้านที่เรียบร้อยเนาะ ไปคราวเดียวพาทุกคนไปเบิ่งพวกเขาเจ้าสานอั่น ขวดสานกระโตกสานหลายแนวเนาะทุกคน กระต่าหยังซุ่มเนาะทุกคน เอื้อยไปเลาะเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็มาแล้วไปคนเดียวก็บ่ม่วนปานใดทุกคน <laughs> ไปเลาะคราวหนึ่งเนาะไปถ่าย เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเนาะ อันนี้ก็มาฮอดร้านแล้วเนาะ น้องชายเอื้อยล้างรถล้อแม็ก นี่เนาะ มาฮอดร้าน นี่น้องชายล้างแม็ก <laughs> ห้าวๆหันๆดุๆ มันมีขี้ฝุ่นก็ออกมาล้าง <laughs> นี่เนาะทุกคน บ่มีเวลาไปหลิ้นไสปานใดทุกคน คาเปิด คาร้านเนาะบ่มีคนเฝ้าร้าน <laughs> นี่เนาะ เนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้สาวแหล่แหน่เด้อ สบายดี